สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะฮะ และนี่คือซีรีส์ Minecraft สร้างสรรค์ part ที่ แปด แล้วนั่นเองนะครับนะ ซึ่ง part นี้นะครับนะ ผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วล่ะในตอนวิดีโอไฮไลท์นะครับ ว่าคลิปนี้ผมสร้างอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเจ้าตัวของภูเขานะครับ แล้วก็แม่น้ำนะครับที่ยิ่งใหญ่มากนะครับนะ ดังชื่อคลิปของเรานะครับ ภูผาและลำธารนะครับนะ ก็คลิปนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเราสร้างอะไรได้ไม่ค่อยไม่ค่อยหลากหลายนะครับ แต่ว่าใช้เวลาค่อนข้างนานนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราอย่าโมรีรอเลยครับ เราไปสร้างกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม อันดับแรกเลยนะครับก็คือการต่อบล็อกหญ้านะครับนะบล็อกบล็อกดินที่มีหญ้าติดนะครับแบบนี้นะ ต่อจากตรงนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับทำให้ภูเขาของเรานั้นมันใหญ่ขึ้นนะครับนะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วนั้นเรายังทำไม่เสร็จนะครับนะ ซึ่งบอกเลยว่าการต่อแบบนี้มันค่อนข้างที่จะนานนะ แม้ว่าจะมีเมาส์กับคีย์บอร์ดก็เถอะนะครับ แล้วตัวเรามันก็เร็วได้แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีทางเลือกทางหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการใช้ตัวของน้ำยา speed นะครับนะ อันนี้ผมเอาเป็นน้ำยา speed ที่เอามากินนะครับนะ เราก็กินเข้าไปเลยฮะท่านผู้ชม ป้าบเขาให้นะ ตอนนี้เราก็จะเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าพอลองใช้ดูเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากปกติมากนะท่านผู้ชม ในต่อมานะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนไอ้น้ำยาที่เอาไว้กินนะ เป็นน้ำยาแบบขว้างแทนนะครับ มันก็จะได้ง่ายกว่าเดิมนะฮะ เวลาเราใช้เนี่ยเราก็แค่ขว้างเท่านั้นเองนะ หลังจากที่ผมต่อบล็อกอะไรเรียบร้อยแล้วนะ จริงๆก็ไม่เรียบร้อยหรอกนะครับนะ มันก็ยังเหลือเยอะนะครับ แต่ว่าเอาไว้ว่าตรงนี้นะครับ เราจะทำการทุบไอ้บล็อกที่เราต่อเกินมานะครับนะ ตอนแรกคือผมลักไก่ไงนะครับ เอ่อ คือแบบต่อให้มันเกินมานะครับ มันจะได้ง่ายๆเนาะ ก็คือไม่เว้น คือต่อรัวๆเลย แต่ว่าตอนสุดท้ายนะครับ ก็ต้องมาทุบทิ้ง เพราะว่ามันไม่ได้ใช้การนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องทุบทิ้งนะ แต่ก่อนอื่นก็ขอเติมบล็อกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนจะทุบมัน เพราะว่าตรงบล็อกเนี้ยผมคิดว่าเราน่าจะทำเป็นโครงสร้างไว้ก่อนนะครับนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นภูผานะครับ เป็นสูงๆนะครับ กะเอาไว้กะระยะนะ ตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมผมจะทำการวัดนะครับ วัดไปทั้งหมด สามสิบบล็อกนะฮะ สามสิบ บล็อกนะ ถ้าเกิดใครจำได้นะครับ ในคลิปก่อนๆผมเคยพูดไว้นะว่าตรงนี้เราจะใช้ทั้งหมด สามสิบบล็อกนะครับ พอได้สามสิบบล็อกเนี่ยเราก็จะต่อขึ้นไปให้มันสูงๆนะครับนะ สูงก็คือ วางเพื่อเป็นวางโครงสร้างนะครับ วางว่า เหมือนเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นมาตรฐานในการใช้งานแล้วกันเออผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันเอาเป็นว่าเป็นมาตรฐานนะครับในการวัด ว่าให้ภูเขานี้มันสูงสามสิบบล็อกนะครับนะพูดแล้วงงไหมนะครับผมก็งงเหมือนกันผมพูดอะไรวะเนี่ยนะเอาเป็นว่าตรงนี้เราก็ทุบมันไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม ทุบไปฮะ ทุบรัวๆนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าทำมาเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทุบเยอะเช่นกันนะครับนะ หลังจากที่ผมได้ทำการทุบเสร็จนะครับ เราก็จะมาต่อนะครับ ต่อบล็อกกันต่อนะครับนะแหมต่อกันต่อ มันจะพูดต่ออะไรกันนักกันหนานะครับนะ อ่ะอันนี้ก็ใช้น้ำยา speed แล้วก็เร่งตัวเองนะครับ เพื่อให้ทำได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินด้วยไม่ใช่อะไรนะครับ คลิปนี้ผมจะพยายามไม่ให้มัน เยอะเกินนะครับว่าบางทีแบบมันยาวไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับนะ เอาล่ะนะครับ หลังจากที่เราทำอ่าขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุดนะครับ เราก็จะทำการต่อบล็อกนะครับ ให้มันเป็นพื้นเรียบนะครับ เรียบไปกับภูเขาของเรานะครับ เรียบระนาบกับพื้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต่อนะครับ ต่อกันรัวๆเลยนะครับนะ แล้วก็ใช้น้ำยา speed ด้วยนะ อันนี้ขาดไม่ได้ครับ แม้ว่ามัน ไม่ค่อยจะเพิ่มความเร็วให้เราเท่าไหร่ก็เถอะนะครับนะ อ่านี่เห็นไหมผมต่อมานะครับ จนตรงเนี้ยมันเป็นทางลาบแล้วนะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมบอกเลยนะว่าในอนาคตอะผมอยากจะสร้างมันเป็นแคมป์นะครับนะ อยากจะแบบทำให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เออ น่าน่าสนใจไหมเออ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะตรงนี้นะฮะ แหมมันช่างสวยงามและยิ่งใหญ่ อลังการงานสร้างเหลือเกินนะครับนะ เอาล่ะ ตรงนี้เราก็จะต่อนะครับ ต่อลงไปข้างล่างอีกนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันทำให้ผมรู้ว่า limit ของตัวเองนั้นมันมีจำกัดนะครับนะคือความอดทนของผมเนี่ยมันมีจำกัดมากนะครับ ผมแม่งทำอะไรนานๆไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมจึงได้ไปทำการเรียนรู้สูตรนะครับ สูตรในเกม Minecraft ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือสูตรการสร้างนะครับ เป็นสูตร fill นะครับนะ slash fill แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะทำการใส่พิกัดไปนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับ ไอ้ที่ผมกดติ๊กสองทีเมื่อกี้นะฮะเนี่ยเห็นปะ อันนี้คือการ mark พิกัดนะครับด้วยตัวช่วยนะครับ เป็นเครื่องมือช่วยที่ต้องลง Resource Pack มานะครับนะผมก็ไปหาลงใน YouTube แล้วก็ไปดูที่เขาสอนกันนี่แหละนะครับนะสุดท้ายก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่า พอผมบินมาอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมก็ทำการใส่พิกัดอะไรเรียบร้อยนั่นแหละนะครับ ใส่พิกัดไปนะ เพื่อเป็นการ mark ว่าเราจะเอาจากไอ้ตรงเมื่อกี้ถึงตรงนี้นะ ผมก็ทำการ mark พิกัดเรียบร้อย จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการเขียนชื่อบล็อกไปนะครับที่เราจะใส่นะครับ ซึ่งบล็อกที่เราจะใส่คือเป็นบล็อกบล็อกหญ้าเนาะนะครับ เป็น grass นะครับนะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะครับ เห็นปะ สุดท้ายนะครับ ผมได้รู้ว่ามันทำไม่ได้นะครับนะ มันบอกว่าไม่สามารถสร้างได้นะครับ ผมก็เลยลองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ลองอีกครั้งหนึ่งเพื่อเช็คความชัวร์ว่ามันไม่ได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะว่าผมเนี่ยพิมพ์อะไรผิดไปหรือเปล่านะครับนะ ก็เราจะเริ่มพิมพ์ใหม่หมดเลยนะครับมาตั้งแต่ fill เลยแล้วก็ใส่ตัวตัวของตำแหน่งของเราขึ้นไปนะครับไม่ใช่ตำแหน่งของเราเป็นตำแหน่งที่เราเอาเป้าตรงกลางเนี่ยไปชี้นะครับนะเอออ่าแล้วก็ใส่แบบว่าเอาบล็อกหญ้าเนาะสุดท้ายก็ทำไม่ได้ครับ ผมก็เลยหัวร้อนครับ เอาละในเมื่อมันทำไม่ได้นะครับเราก็จะทำการ ต่อเติมมันนะครับโดยวิธีแบบบ้านๆนะครับก็คือการมานั่งต่อทีละนิดทีละนิดแบบนี้นะครับนะไปเรื่อยๆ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 นะครับซึ่งใช้เวลาไปโคตรนานนะครับนะ แต่ว่าสุดท้ายผมก็ทนไม่ไหวจริงๆนั่นแหละนะครับสุดท้ายก็คือต้อง ต้องต้องต้องมาต่อบล็อกแบบนี้นะครับถามว่าต่อทำไมนะครับเดี๋ยวจะบอกนะว่าต่อเพราะอะไรนะครับเอาไปว่าเราต่อไปก่อนนะ ต่อเข้าไปนะครับ พอเราต่อได้แบบนี้ใช่ไหมนะครับผมก็จะทำการใช้สูตรนะ คือที่ผมต่อเนี่ยผมต่อเพื่อย่นระยะทางครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมคิดว่านะที่เราต่อที่เราใช้สูตรไม่ได้ตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันไกลเกินไปมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเกินระยะนะครับ ผมก็เลยย่นระยะนะครับสุดท้ายคือแม่งได้จริงเว้ยเห็นปะมันบอกแล้วว่าเติมแล้วสามสิบสองบล็อกนะครับคือแม่งได้จริงนะครับดู นะครับผมต่อยาวเลยนะไอ้บันไดแบบเนี้ยนะฮะ แต่ว่าผมคิดว่าระยะมันสั้นไปอ่ะ คือถ้าเราต่อแบบเดินต่อเดินต่อไปเห็นไหมเนี่ยบินต่ออย่างเงี้ย มันน่าจะง่ายกว่านะแล้วก็ไวกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใช้วิธีบ้านๆแหละดีนะครับนะผมใช้วิธีบ้านๆไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายก็เสร็จนะท่านผู้ชมดูผลงานให้ดีนะครับนะ มันใหญ่มากนะครับมันใหญ่มาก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 นะครับนะไอ้ภูเขานี้บอกเลยว่าใหญ่กว่าโดมอีกคือเป็นสิ่งที่แม่งยากที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วนะครับไม่ได้ยากสิต้องบอกว่ามัน มันนานนะครับมันใช้เวลาทำค่อนข้างนานมากนะครับนะแต่ก็เป็นภูเขาที่ใหญ่แล้วก็ดูสวยนะครับนะแม่งเรียบเนียนจริงๆนะครับนะเรียบเนียนจริงๆนะครับ แม่งไม่สมจริงเอาซะเลยนะเหมือนเหมือนทำขึ้นมานะ โดยในลำดับต่อมานะครับผมจะทำการปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยผมกะจะทำให้มันเป็นถ้ำนะครับหรือว่าเป็นอุโมงค์นะครับให้แม่น้ำที่ทอดยาวไปจนสุดสายอันนี้นะครับตรงเนี้ยผมจะวัดขึ้นไปทั้งหมดหกบล็อกนะครับจากนั้นก็จะวางบล็อกนะครับปิดแบบนี้นะ ซึ่งตรงเนี้ย ให้ดูคร่าวๆก่อนว่าเราจะปิดประมาณนี้นะครับหกบล็อกก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็ปิดไปเลยนะครับเพราะว่ามั่นใจแล้วว่าหกบล็อกนั้นมัน มันพอแล้วนะครับนะเราก็จะวางบล็อกหญ้านะครับปิดไปเป็นซิกแซกซิกแซกนะครับหรือว่าสลับฟันปลาอะไรก็ว่าไปเนาะนะครับวางแบบนี้เลย จากนั้นก็ข้างบนนะครับนะเราก็จะปิดนะครับ ปิดข้างบนนี้นะครับให้มันเรียบๆนะครับเป็นพื้นเรียบๆไปเลยเพราะว่าข้างบนอย่างที่บอกนะเพราะว่าผมจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับพูดไปพูดมานี่รู้สึกว่า ไออาณาจักรไม่ใช่อาณาจักรสิเป็นเมืองใช่ไหมเมืองของเราเนี่ยนะครับ ผมว่ามัน มันสักจะมีที่เที่ยวเยอะเกินไปแล้วนะครับตอนแรกก็คือเปิดมาก็คือทำที่เที่ยวเลยนะครับส่วนพฤกษศาสตร์นะอันต่อมานี่ยังจะมาทำอะไรบนภูเขาอีกนะครับนะมั่วไปหมดนะครับนะ ส่วนตรงนี้ก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับนะ เรียบร้อยนะครับนะ พูดว่าต่อให้เรียบร้อยก็เรียบร้อยจริงๆนะครับนะ มันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เนาะภูเขาของเรานะครับ มันจะสลับฟันปลาสลับฟันปลานะครับ มันมันดูแปลกๆนะผมว่ามันดูแปลกๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มันก็ดูดีไปอีกแบบนะครับนะ เอาละหลังจากนี้ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ ซ้ำกับไอ้ตรงจุดที่เหลือนะครับนะ เฮ้ยเอาจริงๆปะนะครับ เมื่อกี้ผมลองย้อนไอ้คลิปที่ผมอัดเสียงไปนะครับนะ เนี่ยเห็นปะเอาอีกแล้วนะครับ คือจะบอกว่าผมพูดคำว่านะครับนะกับนะครับเนี่ยเยอะมากนะนะครับนะนะครับนะกับนะครับเนี่ยเยอะมากจริงๆนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรนักหนานะ เอาเป็นว่าเอาเอาเนอเลยกูเนอเลยทีนี้นะครับ เอาเป็นว่า อ่าตรงนี้นะครับ เราจะทำการต่อเติมนะครับ โดยการวางหินเนาะ อ่าวางหินแบบนี้นะครับ ปิดนะครับ ปิดไอ้ตรงที่เราวัดขึ้นมาหกบล็อกอะนะครับ ปิดปิดไปเลยนะ ข้างบนจะเป็นหิน เพราะว่าที่มันจะกว้างเกินไปแล้วมันดูแบบ มันดูแปลกๆนะ มันไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะปิดมันนะครับ ตรงนี้มันมืดนิดนึงผมก็วางท็อตนั่นแหละนะครับ เพื่อ สะดวกต่อการมองเห็นนะครับ ในการวางบล็อกนะ เพราะข้างในแม่งมืดจริงๆนะครับ ที่ปิดบล็อกเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก ผมจะปิดมันนะครับ ปิดเพื่อนะครับ ปิดเพื่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ ผมก็ลืมไปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเราปิดไปแล้วกันนะท่านผู้ชม มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ อ๋อรู้แล้วปิดเพื่ออะไรนะครับนะ ปิดเพื่อให้มัน ไม่สูงเกินไปนะครับ เอ้ยจริงๆมันไม่มีเหตุผลหรอกนะครับ ผมก็ผมก็พูดพูดไปงั้นแหละนะครับนะ ก็คือมันปิดแล้วมันสวยดีนะครับ เอาง่ายๆนะ เพราะว่าของเก่านั้นมันสูงเกินไปนะครับ ก็เลยปิดให้มันดูสั้นลง มันก็ดูสวยขึ้นนะครับนะ เอาอีกแหละ เอาล่ะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ที่ผมเจาะทางเข้าเอาไว้เนาะ ตรงนี้ เราจะทำเป็นอุโมงค์นะครับ ลอดใต้ อ่า ลอดใต้ภูเขาที่เราทำนะครับนะ ลอดไปแล้วก็ไปออกข้างนอกนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยนะครับ ผมคิดว่ามันต้องอุดนะครับ มันต้องอุดนิดนึง เพราะว่ามันเป็นอุโมงค์นะครับ เพราะเราทำโบเอาไว้ไงนะครับ เราไม่ได้อุดมันไปซะทุกบล็อกนะครับ มันจะเป็นโบโบนะครับ พูดง่ายๆคืองานเผานั่นแหละนะท่านผู้ชม อ่ะ ตรงนี้ก็อุดไปฮะ ปึ๊บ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 วางบล็อกเข้าไปนะครับ วางกันรัวๆนะครับ นี่ถ้าไม่มีเมาส์คีย์บอร์ดผมบอกเลยว่าผมตายแน่ๆนะท่านผู้ชม อ่ะ ตรงนี้เราก็เจาะนะครับ เจาะให้มันไปทะลุกับอีกฝั่งนะครับ แบบพอดีพอดีนะ แล้วก็วางบล็อกดินนะครับ ปิดไปเหมือนเดิมนะครับ ปิดไปเลยนะครับ แบบนี้ เราจะปิดไปให้หมดนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ทำการ คลิกเมาส์ คลิกเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ พร้อมกับวิ่งให้มันไวๆนะครับ แต่ที่ขาดไปคือยา speed นะฮะ อันนี้คือทำแบบไม่มียา speed นะครับ แต่ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ ตรงนี้ข้างบนเราก็ติดหินนะครับ เหมือนกับไอ้ตรงอุโมงค์เมื่อกี้เลยนะท่านผู้ชม เหมือนตรงอุโมงค์น้ำนะครับ ติดหินเช่นเดียวกันนะครับ ข้างบน ตรงนี้ผมเจาะเพิ่มไปด้วยนะนะครับ เจาะเพิ่มไปอีกสองบล็อกนะครับ ทำให้มันมีความสูงตรงเนี้ยนะครับ โดยประมาณนะครับหกบล็อกนะ จริงๆก็ไม่ประมาณหรอก มันก็หกบล็อกจริงๆนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็วัดให้ดูแล้วนะ อ่ะ เสร็จแล้วเนาะ จากนั้นนะครับ ผมมองว่า มันไม่พอใจอะนะ รู้สึกไม่พอใจกับ ความแคบของอุโมงค์นะครับ ผมจึง เจาะครับ เจาะออกไปอีกครับ นะครับ ตรงนี้เจาะออกไปอีกสามบล็อกนะครับ จริงๆไม่สาม คือผมมาเจาะที่หลังนะครับ เจาะที่หลังเพิ่มไปอีกนะครับ อีกเอ่อสี่บล็อกนะครับ สี่บล็อกเหรอวะ เฮ้ย ผม ผม ผมว่าผม ผมมั่วแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเราเจาะจากของเดิมนะ เจาะไปทั้งหมดหกบล็อกนะครับ เอาประมาณนั้นละกันเนาะ ส่วนไอ้ที่เหลือที่ทำมาเนี่ยก็ต้องทุบทิ้งนะฮะ แหม แล้วคือแบบ คือผมเป็นอย่างเงี้ยตลอดนะครับ คือแบบทำแล้วก็ต้องทุบ ทำแล้วก็ต้องทุบนะครับ แม่งคือแบบโคตรเสียเวลานะท่านผู้ชมนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยคือก็อย่างที่บอกครับ ความอดทนมันไม่ค่อยมีครับ คือบอกเลยนะคลิปเนี้ยผมทำประมาณสองวันถึงสามวันนะครับ สองวันครึ่งมั้งนะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ที่แน่คือไม่ต่ำกว่าสองวันนะครับ รู้สึกว่าจะวันที่สามเนี่ยน่าจะเสร็จไวนะครับ เพราะว่าผมใช้สูตรนะครับ เป็นสูตรแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ใช้สูตรเช่นกันนะครับ ผมจะทำการวางดินนะครับ วางดินแล้วก็พิมพ์ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็วางดิน เอ๊ะ เห็นไหม เราใช้สูตรครับ ง่ายขึ้นเยอะนะฮะ ดีนะตรงนี้มันใช้ได้นะ แต่ไอ้ตรง ไอ้ตรง อ่า ไอ้ตรงเนินเขาเราทำไม่ได้ แต่ว่าไอ้ตรงช่องข้างล่างเนี้ยเราอุดได้นะครับ เราใช้สูตรอุดดินได้นะครับ มันก็เลยทำให้ผมทำอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับนะ ดีแล้วนะครับที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับ อ่ะ อุโมงค์เรานะครับ ดูสวยงามขึ้นเยอะนะครับ ดูกว้างใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำรถนะครับ ให้มันเข้ามาข้างในด้วยนะ แม้ว่ารถมันจะขับไม่ได้ก็เถอะนะครับนะ เอาอีกแล้วนะครับนะอีกแล้ว หลังจากที่ผมทำอุโมงค์เรียบร้อยนะครับ ทั้งสี่มุมหรือว่าสี่ด้านนะครับนะ ผมจะทำการนะครับวัดมาห้าบล็อกแบบนี้แล้วก็เจาะนะครับ เจาะดินตรงนี้ยาวไปเลยนะครับ ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะรู้แล้วแหละว่าผมทำอะไรนะครับ ก็คือการ ทำแม่น้ำลำธารของเรานั่นเองนะครับนะ ตรงนี้เราจะวัดไปทั้งหมด สี่สิบบล็อกนะครับ ตรงแนว อ่า ตรงแนว แนวความกว้างป่ะ เขาเรียกความกว้างไหมนะครับ ออกไป สี่สิบบล็อกนะฮะ นับไปครับ แล้วก็เจาะไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะครบ สี่สิบบล็อกนะครับ ซึ่ง สี่สิบ บล็อกเนี่ยผมว่ามัน มันก็ใหญ่พอสมควรแล้วนะนะครับ ผมคงไม่ทำเกินไปกว่านี้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะ เออ ก็ทำไป สี่สิบ บล็อกก็พอแหละนะ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะ ผมต้องขออนุญาตใช้สูตรนิดหนึ่งนะครับ ใช้สูตร อ่า fill เหมือนเดิมนะครับ สูตร fill ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ เอาเป็นว่า มันเขียน F I L L เราอ่านว่าสูตร fill แล้วกัน
Okay.
อ่ะ ตรงนี้เราก็ใช้สูตร fill ในการ เจาะดินนะครับ เจาะดินลงไป เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าผมคนเดียวคือเจาะไม่ไหวแน่ๆนะครับ คือ สี่สิบ บล็อกอะ สี่สิบ บล็อกไม่พอนะ คือผมต้องเจาะลงไปข้างล่างอีกนะครับ เจาะลงไปสองบล็อกนะครับนะ คือมัน มันเยอะเกินนะครับ เพราะฉะนั้นขอใช้สูตรแล้วกันตรงนี้นะ จริงๆจะใช้เลยก็ได้นะเนี่ยนะครับ คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ เพราะว่าผมใช้ไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้วางเป็นบล็อกอากาศนะครับ เขียนว่า แอร์นะ ก็เป็นอากาศนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเจาะลงไปข้างล่างนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ผมเจาะผิดนะ เพราะฉะนั้นก็ ช่างมาเถอะนะครับ เดี๋ยวเจาะใหม่ได้นะ ส่วนตรงนี้นะครับเราจะทำการเจาะบล็อกดินนะครับเป็นการ mark จุดไปก่อนนะว่าเราควรที่จะเจาะประมาณไหนนะครับนะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคำนวณที่หลังว่าตรงนี้ห้าบล็อกตรงนี้สี่สิบบล็อกตรงนี้ สอง สามบล็อกอะไรก็ว่าไปนะครับเราจะเจาะ mark ไว้ก่อนนะให้มันเป็นร่องนะครับนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะทำการขุดดินตรงนี้นะครับนะดินตรงนี้คือดินที่อยู่ตรงหน้าของถ้ำที่เรากำลังจะทำใน part ต่อๆไปนะครับนะไอ้ถ้ำตรงนี้ก็จะมีแม่น้ำไหลออกมาถูกต้องไหมนะครับซึ่งผมอยากให้แม่น้ำตรงนี้มันบรรจบกับแม่น้ำสายใหญ่ที่เราจะทำนะครับผมจึงทำการขุดดินตรงนี้ออกนะครับเพื่อที่จะให้แม่น้ำมันมาบรรจบกันแบบนี้นะครับมันก็จะไหลลงมาเนาะจากนั้นก็จะโรยผงกระดูกนะครับโรยเพื่อให้มีพืชใต้น้ำกำเนิดขึ้นมานั่นเองนะครับมันจะได้ดูสวยงามและอุดมสมบูรณ์นะฮะ จากนั้นนะครับตรงนี้นะผมบอกเลยว่าตรงเนี้ยมันผ่านมาค่อนข้างนานแล้วนะครับผมทำการขุด ไม่ใช่ขุดสิเรียกว่าใช้สูตรดีกว่าใช้สูตรในการขุดหลุมนะครับนะคือผมก็ขุดไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับจนสุดท้ายเนี่ย ผมเพิ่งมานึกได้นะครับว่าผมนั้นโง่แค่ไหนนะครับ คือจริงๆอ่ะเราไม่ต้องขุดก็ได้นะเราไม่ต้องขุดเลยนะครับเราแค่ใช้สูตรแบบนี้สูตรเดิมนี่แหละนะครับแต่ว่า เราพิมพ์คำว่า water ไปครับ มันก็จะวางน้ำให้แล้วครับ โดยที่ไม่ต้องเป็นพื้นที่เปล่าๆโล่งๆเหมือนที่เคยทำก่อนหน้านี้นะครับ คือแค่เนี้ย มันก็จบแล้วนะครับแค่วางน้ำแทนดินไปนะครับพอนะครับไม่รู้ว่าจะไปมัวขุดอะไรตั้งนานนะครับ เอาละหลังจากที่ทำแม่น้ำเสร็จนะเราก็จะทำการวางเจ้าตัวของผงกระดูดโรยลงไปนะครับผงกระดูดด้วยไหมจะดูดอะไรล่ะไอ้ห่านะครับเราก็วางแบบแบบนี้เลยนะครับอันที่จริงอ่ะผงกระดูกอ่ะมันอาจจะใช้สูตรได้นะแต่ว่าผมไม่ใช้นะครับเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะมีข้อผิดพลาดนะครับเพราะว่าไอ้ผงกระดูกอ่ะมันมีหน้าที่ในการทำให้ต้นไม้โตนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเราวางเองเนี่ยมันน่าจะโอเคกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดมันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเดี๋ยวมันจะแก้ยากนะครับเอามาวางเองแบบนี้แหละเสียเวลาหน่อยแต่ก็ได้จุดที่เราต้องการนะครับนะแม้ว่าจะใช้เวลานานมากๆก็เถอะนะครับ เป็นไงนะครับสวยไหมผมว่าไม่นะ เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากนี้นะครับผมก็จะทำการพาท่านผู้ชมเดินชมที่นี่นะครับว่าเราอัปเดตอะไรไปบ้างนะครับในคลิปนี้นะครับซึ่งก็เป็นคอนเซปต์ที่ผมคิดตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะว่าเราจะพาเดินชมนะครับทุกๆคลิปเลยหลังจากนี้นะครับว่าเราสร้างอะไรไปบ้างในคลิปคลิปนั้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับที่เราสร้างไปนะครับก็คือแม่น้ำนะครับที่มีความกว้างทั้งหมด สี่สิบ บล็อกนั่นเองนะครับพร้อมกับประดับไปด้วยปะการังและต้นไม้นะครับต้นพืชใต้น้ำที่สีสันสวยงามนะครับนะแม้ว่ามันจะดูเละๆก็เถอะนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นภูเขานะครับเป็นเนินเขาสูงๆนะครับเป็นภูผาเรียกว่าภูผาแล้วกันนะเออเป็นภูเขาที่เรียบเนียนนะครับดุจหินผาจริงๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีถ้ำนะครับถ้ำเป็นถ้ำอ่าอยู่ในน้ำนะครับไม่ใช่อยู่ในน้ำสิถ้ำอยู่บนภูเขานั่นแหละนะครับแต่ว่าเจาะใต้ภูเขานะครับแล้วก็มีน้ำลอดลงไปใต้ถ้ำนั่นเองนะครับถือว่าสวยงามเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของอุโมงค์นะครับตรงนี้จะเป็นทางเข้าของรถยนต์นะครับเดี๋ยวผมต้องทำรถยนต์ด้วยแต่ว่าเป็นรถยนต์ปลอมๆนะครับนะ ข้างบนก็จะประดับด้วยหินนะครับเป็นหินเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงนะครับแหมฟ้าร้องนิดนึงเมื่อกี้ฝนมันจะตกนะครับนะไม่เมื่อกี้หรอกตอนนี้นี่แหละนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องรีบพูดหน่อยนะเอาเป็นว่าเราจะมาทำอุโมงค์ตรงนี้ที่หลังนะครับในคลิปคลิปหน้าเนาะหรือว่าอาจจะคลิปต่อไปก็ไม่รู้นะครับตรงนี้ก็เช่นกันนะเดี๋ยวผมจะทำสะพานนะครับนะเป็นสะพานข้ามนะครับของรถนะของรถไม่ใช่ของคนนะเพราะฉะนั้นมันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับคลิปนี้นะฮะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะคลิปนี้นะครับข้างบนนี้ก็จะดูเรียบๆนะสวยๆนะครับเป็นภูเขาที่ดูเรียบเนียนจริงๆนะครับดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่เลยนะ แต่ก็โอเคแหละนะครับมันก็ดูสวยนะครับแม่น้ำก็ดูใหญ่ดีนะครับนะถือว่าทุกอย่างค่อนข้างดูโอเคนะครับถือว่าโอเคแล้วแหละนะสำหรับผมนะครับนะสร้างได้ขนาดนี้ก็ ก็เจ๋งแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะ เอาล่ะนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับว่าเราจะมาสร้างอะไรกันต่อนะครับคลิปนี้บอกเลยว่าใช้เวลานานที่สุดแล้วนะผมใช้ไป หลายชั่วโมงเลยนะครับนะประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงอะนะแต่ว่าอัดคลิปมาแค่สี่ชั่วโมงนะครับก็ตัด ที่เหลือออกไปนะครับนะก็ได้ประมาณนี้แหละนะท่านผู้ชม ก็เอาเป็นว่านะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับนะ โอเค ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ฮะท่านผู้ชม บ๊ายบาย